ที่สุดของหัวใจ
เมื่อผมเองมาอยู่ในฐานะที่เป็นอาจารย์แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ได้เห็นได้ชัดเจนก็คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชอุตสาหะในงานพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในวันเวลาที่เสด็จพระดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรนั่นเองก็ปรากฏว่าระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าสำหรับกรุงเทพมหานครนั้นก็ขัดข้อง มีไฟฟ้าฉุกเฉินในหอประชุมก็ก็สว่างพอที่จะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรต่อไปได้ แต่ว่าการถ่ายภาพบัณฑิตขณะรับพระราชทานปริญญาบัตรนั้นไม่สามารถจะทำได้เพราะไฟฟ้าแสงสว่างไม่พอ ซึ่งหลายๆคนคงทราบดีแล้วนะครับว่าเป็นภาพสำคัญภาพหนึ่งของชีวิตคนไทยเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสว่าให้ไปตามตัวบัณฑิตเหล่านั้นขึ้นมารับพระราชทานปริญญาบัตรอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องที่ได้ทรงพระราชดำริเองเรื่องนี้ โดยที่ไม่ได้มีผู้ใดกราบบังคมทูลขอพระราชทาน